นะคะก็ใส่ในหม้อแล้ว
นี่นะครับเราจะพร้อมนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับดู <laughs> โอเคเซล
กด subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะเข้าสู่ช่อง
ตุนเข้าครัว
ตุ้นเข้าครัว
<laughs> วันนี้น้องตุลมาทำเมนูอะไรเอ่ย
นี่ค่ะเราก็จะมาทำไข่ยัดไส้หมี่ไส้
ไข่ยัดไส้ย่าง
ค่ะ
ใช่ไหม วิธีทำนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่นะมาปรุงนะ ปรุงเสร็จแล้วเราจะไปยัดใส่ในไส้อ่อนหมูนะ
ใช่ ใช่
ทำใส่ยัดใส่ไส้อ่อนเสร็จนะเรามัดแล้วเราจะเอาไปนึ่
ใช่หนึ่ง
งพอให้มัน คือยังไม่สุกเต็มร้อยนะให้มันกระด้างนี่แล้วเราค่อยเอาไป
ใช่ ย่าง
ย่างอีกทีหนึ่ง กับน้ำจิ้มแจ่วนะครับเดี๋ยวเรามา ทำน้ำจิ้มแจ่วกันเดี๋ยวเราทำให้ดูเป็นอย่างๆนะโอเคพร้อมยังน้องตุล
ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมแล้ว let's go
โจ ขั้นตอนแรกค่ะก็จะมาตอกไข่
เดี๋ยวพ่อเป็นลูกมือ โอเคให้น้องตุลทำเลยตอกไข่ก่อนนะขั้นตอนแรกนะ ไข่เราใช้กี่ฟองน้องตุล
สีฟอง
10 ฟอง
ไม่ค่อยได้ตอกไข่ช่วงนี้
เดี๋ยวน้องตอกใส่อันนี้ดีกว่ากลัวไข่มันเสียไข่ก็เพิ่งซื้อมานะครับแต่ว่าเรา
อุ้ย
กันไว้ก่อน
อุ้ย
ตอกใส่นี่ก่อน
เดี๋ยว
ครับผม ฟองที่4แล้วครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเค10 ฟอง
ใช่
นะเดี๋ยวเอาออกมาก่อน ต่อไปวิธีการปรุงนะเราใส่อะไรก่อนน้องตุล
ใส่
ใส่ผงปรุงรส
ใช่
ผงปรุงรสก่อนเลยใส่ให้หมดเลยผงปรุงรสก็ประมาณสัก2 ช้อนชานะแล้วก็พริกไทยดำ
ไข่นี่
พริกไทย แล้วก็
ใส่
หอมแดง
หอมแดงใส่หมดเลย แล้วก็เราก็จะใส่ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีไปด้วยเพื่อความหอมนะ
ใช่
แล้วก็ใส่ไอ้ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
ซีอิ๊วขาว
ใส่อีกหน่อยใส่อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยให้รสมันเข้มข้นหน่อยโอเค นิดหน่อยนะครับ
ก็ใส่
แล้วก็ผงปรุงรส
ลืมจี้
<laughs> ผงปรุงรส ผงปรุงรสใส่ไปหน่อย
ก็ยัง
เอาอีกหน่อยโอเคพอ โอเคแล้วต่อไปเราก็
คน
คนให้เข้ากันน้องตุล นี่ครับค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ ว้าว หอมไอ้ซีอิ๊วขาว
หอมมาก
หอมมาเลย <laughs> เอาคนตีให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน ดีๆหน่อย โอเคคนไปเรื่อยๆ
นะคะก็พักได้5 นาทีแล้ว
เรา ส่วนผสมนะน้องตุนนะเราตีนะ
ใช่
<laughs> เราใช้ไม้ไอ้อันนี้ตีนะตีเสร็จเราพักไว้5
ใช่
นาทีนะต่อไปเราจะมากรอกไข่ใส่ใน
ใช่
ไส้ไส้อันนี้เป็นไส้อ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมัดก่อน เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวเราจะมัดก่อนนะครับ
มัดกันไม่ให้ออก
มัดข้างหนึ่งก่อน <laughs> นี่ครับมัด นี่ครับ นี่นะครับเรามัด
ไม่มั่นใจก็มัดสามารถมัดได้หลายครั้งเลย
ใช่ให้มันแน่นๆนะ
ใช่
โอเค แล้วเราก็ใช้
เขาเรียกว่าที่กรอก
<laughs> ที่กรอกนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราก็จะกรอกไข่ใส่ เอาตุนคนก่อน เอาคนแล้วเอาส้อมใส่ในนี้
ใส่ยังไง
เอาส้อมใส่
ส้อมใส่ไม่เอาโอเค
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราจะกรอกแล้วนะครับ นี่ดู ว้าว
เริ่มเต็ม
นี่ครับไข่มันก็ จะไปตามไส้นะครับ อุ้ยไปถึงแล้วถึงหรือยังถึงหรือยัง อ๋อ โอ้โหลงไปดีมากเลยครับเอาต้น ไอ้ตะเกียบหน่อยไอ้ต้นหอมเครื่องมันติด กรูอยู่ ว้าว นี่นะครับ <laughs>
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ว้าว
สวยเลย
นี่นะครับสวยสวยสวย อีกนี่เอานี่ยัดไป นี่เครื่อง นี่ครับ เครื่องนะครับ นี่ครับเครื่อง โอเค โอเคขดนี้เต็มแล้วนะ เดี๋ยวเราขดต่อไปเดี๋ยวเรามัดก่อน
เราก็ไม่ต้องใส่ให้เต็มมาก
ใช่ครับ เดี๋ยวเวลานึ่งนะไข่มันจะ
มันจะขยายตัว
ฟูหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนึ่งเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราใส่อีกอันหนึ่งแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
ซีโอ
ยู ก็คือไข่ยัดไส้
นี่ครับเราทำเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
นึ่งพอสุกประมาณสัก 60% นะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะ
ค่ะ
โอเคติดตามครับติดตามนะ
ค่ะ
See you
พี่อยู่ นะคะก็ใส่ในหม้อแล้ว
นี่นะครับเราจะพร้อมนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับดู <laughs> โอเค See you
ระหว่างรอนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปจุดเตาค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมาจุดแบบโบราณ นี่ นะคะสุกแล้วค่ะ 60%
นี่ครับ อยากให้ดูนะครับว้าว
ค่ะ
เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไอพักนะให้มันเซ็ตตัวสักหน่อยนะ
ค่ะ
พอดีไอเตาเราจุดไว้กำลังพอดีนะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะพักนี่สักพักเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะ
นะโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามเราไปทำน้ำจิ้มกัน
อยู่ นะคะก็จะมาเริ่มทำน้ำจิ้มแจ่วกัน
มีอะไรบ้างน้องตุล
มี
น้ำตาลปี๊บนะ
ใช่ก็
แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะแล้วก็มีข้าวคั่ว
ปลา พริก
พริกป่นนะครับแล้วก็ไอ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดกับ
แล้วก็มะนาว
มะนาวโอเคเริ่มต้นทำอะไรก่อน
ใส่
ขั้นตอนแรก
น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะครับ
ปึ๊บ
<laughs> โอเค ค่อยๆค่อยๆน้ำตาลปี๊บแล้วเราเดี๋ยวเราใส่อะไรอีก
จะใส่ น้ำปลา
ฮะ
น้ำปลา
น้ำปลาใช่ไหม น้ำปลาอย่างดี
น้ำปลา
น้ำปลาอย่างดี2 ช้อนโต๊ะนะครับ
ใช่
อ้าว
คน
คนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวเรา ใส่มะนาวนวดก่อนดิ
เพื่อให้น้ำเยอะ
บ้านเลยบ้านเลยครับนี่
เริ่มละลาย
ทำให้ละลายก่อน มะนาวเราใช้2ลูกนะเพื่อความหอม ความเปรี้ยว
เข้มข้นด้วย <laughs>
ว้าว หอมกลิ่นมะนาว <laughs> หอมมะนาวมากมาก โอเค โอเคบีบมะนาวใส่เลย ค่อยๆบีบลงอย่างนี้เลย ไม่บีบให้น้ำมันลงใช่ใช่แบบนี้ถูกวิธี <laughs> โอเค ว้าว <laughs> เกลือเราไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะอะไร
<laughs>
<laughs> เค็มขี้มือแล้วเอาไม่ใช่ครับเราใส่น้ำปลาไปแล้วนะครับ
ใช่เพราะเราใส่น้ำปลา
<laughs> ง่ายๆครับไอ้น้ำจิ้มนะเพราะว่า อันนี้เขาบอกว่าสูตรเด็ดสูตรใคร
สูตรเรา
<laughs> โอเคค่อยๆบีบไปเลย
สูตรใหม่เลย น้ำจิ้มนี่เราทำบ่อยเพราะอร่อยมาก
ทำไมยังไม่มีแรงบีบแล้ว <laughs> บีบมะนาว2ลูกไม่มีแรงบีบแล้ว โอเค
ใช่
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง ร้อนยังไงวันนี้ ฝนตกมาหลายวันนะฝนตก
ใช่
โอเคคนก่อน คนได้ที่
แล้วได้ก็เริ่มดี
เราใส่อะไร
ใส่ข้าวคั่วกับพริก
พริกกับข้าวคั่ว โอเคครับผม ค่อยๆเทค่อยๆเท
นี่
แล้วก็คนให้เข้ากัน ว้าว หน้าตาน่ากิน
นี่
<laughs> ชิมดูก่อนเลย มาตูนชิมก่อน
อร่อย
อร่อยหอมหอมมะนาวไหม หวานนำใช่ไหมโอเค
อย่า
นี่ครับโอเค น้ำจิ้มเราเสร็จแล้ว
ใช่
ไส้เรานึ่งเสร็จแล้วรอเตานะรอให้มันเซ็ตตัวเดี๋ยวเราไปย่างนะ
ใช่
โอเคเซล
นะคะก็จะใส่เตาไปเลย
เริ่มย่างนะครับนี่มันเซ็ตตัวแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็โอ้ นี่ครับเราก็ ค่อยๆย่างไว้นะ ไม่รีบครับ
เพราะว่าว่าง
<laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะจิ้มจิ้มไปด้วยนะตุนนะ
ค่ะ
ถ้ามันตึงเราก็จะจิ้มจิ้มไป ว้าว
แค่อีก 40% เท่านั้นเราก็จะได้กินเลย
ใช้ไฟอ่อนๆนะครับย่างไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
นี่นะครับ โอเค
นะคะก็เสร็จแล้วค่ะไข่ยัดไส้ย่าง
ชุดแรกนะใช่ไหมชุดแรกเดี๋ยวเราไปซอยแล้วไปชิมกันเดี๋ยวเราชุดสองเสร็จเดี๋ยวนิดเดียวนี่ครับคือเราใช้เวลาไม่เยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่ามันจะละไม่ได้มันจะระเบิดนะ
ใช่
เราใช้ไม้จิ้มฟันแทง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 นะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปชิมให้ดู
ที่อยู่ นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันร้อนๆอยู่เลยครับ นี่ครับ โอ้โห ว้าว หอมไหมน้องตุล
หอม
หอมมากร้อนอยู่เลย <laughs> นี่นะครับไข่ยัดไส้แล้วย่างนะครับ
ควันก็ออกด้วย ค่ะ
ก็มันน่ากินมากๆเลยนะครับ กับน้ำจิ้มแจ่ว
จับลองดู
ฮะ ชิมก่อนนะ เอาชิมได้เลยใช่ไหมเอาเดี๋ยว
มาที่ฟันดีกว่าร้อน
ร้อนร้อนโอ้ย
นี่ จิ้มให้เยอะๆมันจะ เออ
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
นี่นะครับนี่นะครับ
พอมีน้ำจิ้มเลยรสชาติเหมือนมาม่าเลย
อร่อยมากๆนะน้องตุลนะโอ้โหต้องลองแล้วครับต้องลองแล้วโอ้โห
ใช่
อร่อยนะอร่อยมากๆเลย โอ้โห มันหอมมัน นุ่ม
พอหลังๆเหมือนกินเนื้อย่าง
กัดโดน กระเทียมมันดังกัดกระเทียมดังกึบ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 
ใช่ อร่อย
อาหารอร่อยอย่างนี้นะครับเอาต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อน
ค่ะคือน้ำผลไม้ไก่คุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ขายก็กล้วยฉาบคุณตั้ม
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มนะอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่แล้วก็มีกล้วยฉาบนะคุณตั้มนะ
ค่ะ
โอเคสนใจครับเบอร์นี้เลย
จ้ะ
ครับผม
สั่งมาได้เลย
สั่งมาได้นะครับไอ้กล้วยฉาบเรามีราคาส่งด้วยไอ้น้ำปั่นก็มีราคาส่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะจัดโปรโมชั่นอีกทีรอโควิดหายก่อน
ค่ะ
<laughs> โอเคฝากหน่อยฝากกด
ไลค์กดแชร์กด
ไลค์
subscribe ค่ะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่ว
ครับผม EP นี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้า See you.
ตอนนี้เสื้อตุลย์พาทั่วขายแล้วค่ะ ตัวละ 300 บาททุกขนาดไซส์ค่ะ
ครับผม อุดหนุนกันได้เลย
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้ม ไอซ์น้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
ใครชอบดูยูทูบ เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่พาเที่ยวและพาเข้าสู่ ช่องตุลย์พาทั่ว คอนเทนต์ดีๆ ในนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิงชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิงชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิงชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว